ดีครับผม Unfennorkk ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปดองเหมือนเดิมนะ ก็ เนื่องจากว่าผมเวลาการทำคลิปหรือเวลาการอัดเล่นเกมอะไรเนี่ยมันจะน้อยลง ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่คั่นกันก่อนนะครับผม ก็จะเป็นการสุ่มกาชา Genshin patch สองจุดสี่ เหมือนเดิม ใช่ ประมาณนี้แหละ แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็อย่ารอช้าไปดูกันเลยเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใน patch สองจุดสาม เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนเลย ก็คิดอยู่ว่าจะสุ่มอิโตะหรือว่าจะรอเซียมาดี <laughs> ตอนนี้จะ <laughs> น้องน้องเป็นโอเค ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะเอาอิโตะหรือว่าเซียวดี ถ้าเกิดได้อิโตะอ่ะก็เอาอิโตะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ ก็รอรอเซียวมา แล้วก็อัดอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้ก็ มีอยู่ สามพันเจ็ดร้อย เพชร <laughs> ก็ มาดูประวัติกันก่อน คือถ้าเกิดใครดูคลิปล่าสุดคือจะรู้ว่าผมรุด rate ไปแล้ว
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ก็ รอบนี้ก็น่าจะการันตี การันตีห้าดาวเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณอยู่
あの頃とはもう違う。
ก็อยู่ที่หนอแมว ก็หก
旧友とまた。
ใช่เพราะงั้นได้โกโล
หกสี่ หกสี่ยี่สิบแปด ใช่ป่าวะ หก
ใช่เพราะงั้นพี่ได้โกโล
คูณสี่ใช่ป่าวะ ยี่สิบสี่ไอ้
หกสี่
旅はいつか終わりを迎える。
เหี้ย
มันสี่ยี่แปดไง
慌てる必要はない。
เออ
เออ หกสี่ ยี่สิบแปด ไม่รู้เหรอ
ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดก็เหี้ยแล้ว
ใช่กูแต่ เหมือนกูไอ้โชคตอนไอ้สอบสอบไอ้วิคำนวณไอ้เหี้ย
โอเค
แล้วก็เลขส้นตีนไอ้เหี้ยเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดนะไอ้เหี้ย
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโอเค ตอนนี้อยู่มีอยู่ยี่สิบแปดละ โอเค มา
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ก็สุ่มสุ่มไปเลย แต่ก่อนหน้านั้น เราต้องเรียกเมียของอิโตะมากันใช่คู่จิ้นของเรา
あの頃とはもう違う。
เรารู้กันอยู่ มีใครล่ะ มีอยู่คนเดียวอะ
旧友とまた。
เค นี่เรียกเมีย เอาเมียมาเลย เมียมาเรียก มาเรียกผัว แล้วบวกกับสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างไว้ด้วย ใช่ มา
เลือดคนน่าสมเพชเลย
โอเค <laughs> มา ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็เสียว แค่นั้นแหละ โอเค ไป ช้า ช้าช้า
ไม่ได้
ปับ
ใช่เพราะงั้นไม่ได้
ไม่ได้
เพราะงั้น โอเคสีม่วง
โอ้
ใช่
ตัวอะไร
เราเชื่อมันเราจะเป็นโกโลเว้ยเห็นไหม
อ่าเนี่ยโกโร่มาเนี่ยตัวแรกเลย
หมดแล้วเราเชื่อมันแล้วจะเป็นโกโล
ใช่แต่ตอนนั้นฟังไม่ออก
แล้วก็มีแบบว่า
โกโรโกโร
เออ รีบเจอกันเอาไปเชื่อ
โอเค ไม่ได้นะโกโร่ โกโร่มันเป็นเล่นยังไงอะฟิล์ม
หึ
โกโร่เล่นไง
เอาปักท่าอีเล่นๆใช่ใช่ผมผมก็ทำแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ปลา โคโคมิ ฮะ โอ้
ไม่คิดอะไรมากมึงทำแบบกูไหมเอิร์ธไอ้เหี้ยเล่นโกโลนะเหี้ย
心、弓、矢の三位一体を維持してこそ
ปล่อยท่าอีแล้วก็เปลี่ยนตัวออก
聖国を射ることができる。
เฟี้ยว ไป
คาบุโตะ
โบทีโอ
โอเค ไม่ได้
ตัวแรกเลยบาบาร่าวี
โอ้โหช่วงเดียวข้าม
บาบาร่าวิส
ข้ามเลย
เออ
ไม่ได้นะครับ
คาบุโตะ
อาวุโต
นี่แต่คาบุโตะ
สุ่มไปทีละเม็ด
ไม่ ทำไม
อุ้ย
สีม่วง
เอื้อ
บาบาร่าวิลสัน
บาบาร่าวิลสัน
บาบาร่า
เป็นไง บอกแล้วเป็นไงบาบาร่าวิลสัน
อิคิโอ บาบาร่าวิลสันจริงๆด้วย เวฟ
รู้เปล่าพี่ถ้าลงทุนหมดหน้าตักอะ
สีม่วงเฮ้ยทำไมสีม่วงมาถี่จัง
บาบาร่าอีกแล้วเชื่อกูบาบาร่าวิลสันอีกตัว
พี่จะได้สีทองแล้วพี่ พี่ต้องลงทุนหมดหน้าตักพี่
ใช่
สเกลเชอร์ซอส
สกิฟิเชียล
จัดไป
ไม่หมดหน้าต่างอยู่แล้วโชคเนี่ยอะ
ใช่ไหมฟิล์มหมดหน้าตัก
เวฟ
แต่มันน่าตัก
ฟ้าข้ามไปเลย โอเคยังมีให้แลกได้อยู่ ไป
เก็บให้มิดเก็บให้มิด
เอาให้สุด ถ้าไม่ได้ก็จบ ก็รอเซียวเพราะว่า ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าไงเซียวเซียว
ไม่ผมไม่ได้ชื่อเชียว
เพราะว่าเซียวเราก็รอเราอยู่ด้านด้านหน้าโอเคไม่มีไม่ได้เลย
แต่มันชื่อนั้นเว้ยเอิร์ธ เอิร์ธมันชื่อนั้นเว้ยเอิร์ธมึงรู้ใช่ไหมเอิร์ธชื่ออะไร
พี่มันไม่ใช่เซียว
<laughs>
เซล จ่าว่าอะไรอะเซลหรือเซลดิ
<laughs> แล้วอ่านว่าเสียเว้ยเอิร์ธ
หรือว่าอ่านเรียกว่าต้องอ่านว่าเสี่ยว
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่มันมีชื่อที่เพียวกว่านั้นด้วย
ชื่อว่า
ไม่ไม่ไม่เราเราพูดออกสื่อไม่ได้
พูดออกเสียงไม่ได้อ๋อ
มีคำว่าเสียเว้ยใช่
<laughs> โอเค โอเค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 แม่ง
รู้ว่า
แม่งไม่ได้จริงด้วยเสียใจด้วย สาระผัวเจ้าไม่มานะ อุ้ย <laughs> น้องแมวน้องแมวน้องแมวเล่นมัน โอ้โหยืดซะ โอเคก็แค่นี้กันสำหรับตัวอิโตะนะ โอเคตอนนี้วันที่ ห้า
ไอ้สอง
ใช่ห้าเดือนมกรา
行こう。
ซึ่ง
ใช่เหรอพี่ไม่ใช่หกเหรอ
ลูกพี่มาแล้ว ในที่สุดไป
นี่ไม่ใช่วันที่หกเหรอ
ไม่ใช่วันที่หก
พี่ไม่ใช่วันที่หกเหรอพี่
เออใช่นั่นสิเฮ้ยเชิญเหอะ ว้าวคือแบบ
ใช่
ไอตัวละครเนี่ยคุณผู้ชมคือผมคือคือคนรู้อยู่แล้วว่า The Best ของผมคือไรเดนใช่ไหมแต่ พอผมเจอตัวเนี้ยผมขอบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปอยู่ทีมสายขาแล้วผมรู้สึกว่าพอผมเจอตัวเนี้ย
手元に葉があるのなら、
ขามันอะ
拙者が草笛で一曲奏でよう。
ขานางแบบ โอ้ รู้สึกแบบหวั่นไหว <laughs> ไรเดนจะเชือดกูไหมเนี่ยโอเคขอดูก่อนนะครับผมว่ามีอะไรให้แลกได้บ้างอืม
เรือใหม่
เริ่มนี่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 แลกได้
ใช่เดี๋ยวผมรู้เดี๋ยวรู้ spoil ไปพี่
อ่าเลย แป๊บนึงนะ นี่ มาพอให้สักพักแม่งกดผิดแม่งกดผิดลูกโคตรเฮี้ยเลย สี่แปดสี่เก้า สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองโอเคตอนนี้อยู่ที่ห้าสอง
ดูเลยเว้ยที่ที่ผม
ไป
สุ่มสุ่มเทียสิบทุกรอบเลยเว้ย ไม่ต้อง
ห้า
ไม่
แคร์อะไร
สอง
ไม่ไม่กดทีละหนึ่งเว้ยกดทีละหนึ่งเว้ยเดี๋ยว
これほど美しき景色を見れば、
อ่า ห้าสอง อันนี้หกสิบสองละ
おのずと旅がしたくなるものであろう。
ไม่มีข้ามเลยยุนจินไม่ออกมาให้ดูไอคิวมันใช่ไหมยุนจินออกมา
แวบนี่ไงน้องงิ้วโผล่มาเลย
เป็นไงกูบอกแล้ว
น้องงิ้วมาไวมากเพราะกับหมวกดังโง่ของเขาซึ่งไรเดนเห็นแล้วอยากกินเลยใช่
ไม่ต้องดูก็รู้ สัญชาตญาณผู้ที่ไม่เคยเกลือเว้ย
แต่สิบสองน่าจะมาแล้วแหละ
ปะเซียว
ไม่มาเหรอ
ยัง
บ้า
ยังยัง
ไอ้วะ
บ้า เอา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 ได้เอาเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ได้เลยเอาไม่ทัน
ยังไม่ถึงเวลา
กดดูไม่ทัน
ได้ เอ่อ ชงหยุนพี่ผมจำได้
雨降る風の中、
เมื่อกี้เจ็ดสอง อ่ะ
ふるさとを
เจ็ดสามเจ็ดสาม
ทำไมเสียงดัง
ต้องมาแล้ว
กดทีสิบเลย
ยังไว้เฮีย
拙者と故郷のつながり。
สิบไปเลยพี่กลัวอะไร
ที่ไปเลยพี่กลัวอะไร
ใจเย็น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 กัน
もうこの刀に。
กลัวเลยกลัวเลย
สิบไปเลยลูกชายมันต้องกดทีละสิบ
เจ็ดห้า
ใช่ลูกจะแล้วกดทีละสิบพี่
ไม่ลูกลูกชายมันต้องกดทีละหนึ่งนี่หว่าเฮียลูก
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
คือลูกผู้ชายว่ะ แต่เนี้
ไม่ไม่ที
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ยสิบเลยสิบเลย
ละสิบเลยสิบเลยสิบเลย
สิบไปเลยสิบไปเลย
ยังใจเย็น
สิบเลย
โอ้
เดี๋ยวแม่ง
โอ้พี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายที่แท้จริงเลยว่ะ
โอ้พี่โออะไรอะพี่
เก็บไว้ให้ฉันเหอะบ้าง
สิบเลยสิบเลย
สิบเลยสิบเลยสิบเลยไม่
ไม่ไม่สิบเลยลูกผู้ชาย
อ่ะ
ไม่
ต้องสิบ
เก็บแม่งก็ได้อ่ะ เดี๋ยวแม่งใกล้นี่อยู่แล้ว มาแย่ว
เนี่ยดูเห็นไหมบอกแล้ว
บอกแล้ว
เอาแล้ว มาแล้วลูกพี่ผม
เป็นไงออกมาตอนแรกเป็นไงโอ้
เนี่ยออกมาตัวแรกเลยไป บอก
เป็นไง
เป็นไง
แล้วลูกผู้ชายต้องสุ่มทีละสิบ
ฆ่าแม่งเลยไหม
บอกแล้ว
ไม่ต้องข้ามต้องกดต้องเชื่อมัน
ข้ามเลยข้ามเลย
ฆ่าแม่งนี่ไงแถมชงหยุนให้ด้วย โอเค โอเคได้ลูกพี่แล้วเดี๋ยวดูดิ ไปนะ ช่วยนี่ไงเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมันมาไงมาถึงมา
เหี้ย
เซียวเนี่ย ถ้าคนที่รู้นักพากย์ก็จะรู้ดีว่ามันคือผัวคิริโตะใช่ มันคือผัวคิริโตะนั่นเอง
มัน
ไม่ไม่พี่มันจะเมียพี่
มันไม่ใช่ชื่อเสี่ยว มันไม่ชื่อเสี่ยวเว้ยแต่มันชื่อนั้นนะเว้ยคิวรู้ใช่ไหมคิว
มันไม่เซียว นี่มาแล้ว
ฮะใช่ <laughs>
เฮ้ยลืม ลืมลืมลืม
มันอีกชื่อหนึ่งพี่
ลืมลืมลืมแป๊บนึงนะขอใส่อาวุธกันลืมกับอาวุธของเขาที่แม่งมาแล้วให้รอเลย นี่ไง เตรียมแล้ว
ชื่อนั้นแม่งหลอกเว้ยแต่
พี่พี่มันชื่อพี่นะพี่รู้เปล่า
วับ
แต่มันชื่อนั้นเว้ยพี่
พี่มันชื่อนั้นด้วยพี่
ชื่ออ๋อโอเคไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุก <laughs> โอเคก็น่าจะหมดแล้วสำหรับการสุ่มเซียวเพียงเท่านี้ ซึ่ง
เฉยๆเลย
ฮะฉันเหอ
เชิญเชิญเลยเชิญเลยเชิญต่อเลย
ไปเลย
ก่อนพูดเจนเหอดูเพจพี่ตอนนี้ด้วยใช่
พี่ไปเลยไปเลย
ไปเลยสุ่มสามครั้ง
เออ สามสามครั้งไงพี่
เหมือนผมไงลูกผู้ชายลูกผู้ชายยังไม่ต้องสุ่มทุก
ไม่ใช่สามครั้งแต่เป็นห้าครั้ง
ลูกผู้ชายต้องสุ่มอย่างเดียว
สุ่มอย่างเดียวสุ่มไปเลยใช่
ห้ามหยุด
สิบเลยสิบเลยสิบเลย
มา
ห้ามหยุด
มาอ่ะอ่ะ
ใช่เหมือนกัน
เพื่อความออนนี่พี่
เอาเอาเอาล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 าใช่เพื่อขาของนางไรเดนอย่าเชื่อผมนะ
ใช่เหมือนกัน ใช่
อย่าเชื่ออย่าเชื่อ
ใช่เหมือนตอนเหมือนตอนมึงซอยเว้ยเหี้ย
แบบ
มึงก็ห้ามหยุดเว้ยเหี้ยมันต้องห้ามหยุด
เชี่ยอะไรเนี่ย คาลิฟายซอส
ห้ามหยุดพี่
เด็ดขาด ใช่
อย่าอยู่แค่นี้
พอได้เพชรครบร้อยหกสิบพี่ก็กดอีกรอบพี่
แวบเรียบร้อย โอเคเรียบร้อย
นั่นแหละ ฝึกต่อไปห้ามหยุด
เออ ใช่แน่นอนเดี๋ยวเปิดเปิดหาต่อแน่นอนซึ่งเอ่อถ้าเกิด อืมคิดอยู่ ขอใครขอประมวลแป๊บนึง เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพชรพร้อมเมื่อไหร่แบบเอาเดี๋ยวจะสุ่มในวันสุดท้ายแล้วกันคลิปนี้น่าจะ on air น่าจะช้าหน่อยแต่ก็ อืมก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าได้ฉันเหอมาก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจุด rate ก็เตรียมเผื่อมีแม่หญิง พอรอมาสองจุดห้าใช่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
เป็นอะไรเนี่ยพี่
subscribe ให้ผมด้วยใช่ ก็
ใช่
ขอตัวลาไปก่อนครับผม
งั้นต้องสุ่มคนเหเว้ย
Adios จ้า สุดท้ายก็ต้องมายกเลิกการสุ่มเพราะว่า patch สองจุดห้าแม่งมียาเอฟเพื่อนของแม่หญิงมาจงสรรเสริญ
<laughs>
จงสรรเสริญ
สันสอนสันเสริญ
สรรเสริญ